เอามาพี่น้องไปยังไง
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินตำป่ากุ้ง สดสดแต่ว่าไม่ได้ดิบนะสดลวก
สวัสดีครับพี่น้องนะ
ไปที่กินอะไรกระเพาะปลา ไปที่กินอะไรกระเพาะปลามันก็สุดยาก
อืม อืม
ข่อยเจ็บคออยู่ข่อยซื้อกระเพาะปลาร้อนๆมากิน แซ่บบ่ตำ
จ้ะ ตำป่า
ให้เดาว่าเท่าไหร่
อืม
ให้เดาว่าเท่าไหร่
60 บาทไหม
ไม่ใช่อ่ะ
เท่าไหร่50
ไม่ใช่มีที่ไหน50 120 บาท
นี่นะ
ไปก็ง่ายเงือบเลย นะ คู่มือในส้มตำมันก็เป็น แพงปานนี้เนาะ
อืม120 บาทเจ้ากินกุ้งแล้วกัน
เอาก็จะกินอันนี้ โอ้ยถ้วยก็คือมันน้อยแต่บ่เป็นหยัง
แล้วมันก็สมราคาพี่น้องเขาของมันแพง
แม่นจ้ะ
มันก็แซ่บของเราได้ล่ะ
แซ่บเจ้านี่แซ่บอยู่แล้ว
อืม อืม
เนื้อไก่ยัง
อืม
มาค่ะมา
เพิ่นได้อหย่างต้มปลา
เจ้าก็จะเอื้อนบ่ม่วนได้ต้มปลา ชื่อมันชื่อกระเพาะปลา
โอ้ต้องเอากระเพาะด้วย
เอิ้นบ่ม่วนแท้เนาะต้มปลา
มาหยอกกันนะ
ไข่กระทานำ
อืม เพิ่นออกกระเพาะปลาไม่ดีบนซื้อมันเดือด
ปลาเลยมันบ่ฮู้
อืม
ถาม FC นะถ้าจะรู้จัก
อืม
เพิ่นเอิ้นกระเพาะปลาก็เอิ้นน้ำเพิ่นนะพี่น้อง
อ๋อ เลยลูกบอกได้ไหมเนาะ
ก็ได้มาเนาะ ไอ้เจ็บคอแต่พี่น้องเสียงนะไข้เนี่ยแล้วเมื่อวานนี่บ่เว้าบ่ได้เลยแหบขักกลับมา
อืม มันเป็นน้ำมัน อากาศเปลี่ยนแปลง
นี่หอย ข่อยเจ้าจะลืมบอกข่อยต้มหอยจูบนะ
อืม
มันตายแล้วบ่น้ำร้อนมาละ
อืมอย่างเนี้ย น้ำเนี่ย กินที่งูข้อ ลูกข่อยมันนอนพอดีพี่น้อง
บ่ได้นอนตื่นแล้ว
อืม
วาดการ์ตูน
ว่า
ขออภัยพี่เนาะ
มันขึ้นนอนเดี๋ยวมันตื่นแล้ว
กินอันมันเป็ดตก
อืม
แซ่บดีพอปาน มาให้ไก่หลายจะบอก
เดี๋ยวมันจะตอนอยู่บนกระจกเข้าก็เห็นว่ามันไม่เหลืออยู่เห็นป่ะ
มันก็ไก่หลาย
ผ่านท้ายกล้องหลังมันยอมมันสะท้อนเดี๋ยวเห็นพอดี
ให้พะลึกพะโลเลย
อืม ก็ไม่หยิบ ไม่ค่อยนะ
มันเปื่อยแล้วไก่ยังวะ
เออ
ยาคูอยู่มันเข้าตู้เด้อ
อืม
ซื้อมาให้อีหลานเนี่ย
มาเด้อพี่น้องจับ
งามขับไทยฮะ
ไม่อันนี้ ออกผงๆเนี่ยเนาะใหม่
ไม่ดอง
อืม ก็มาได้มันใจหอยมันจะ จำปา หอยเชอรี่มันใช่หอยปังที่ครับ เขามันจะไม่กิน
อืม ข้อยก็ย่านอ้วนคือกัน ข้อยอ้วนอยู่แล้วข้อยก็เลยย่าน มื้ออื่น อื่นวันหยัง
มันเสาร์ แม่นบ่ บ่ผิดขอโทษด้วยพี่น้อง
ยัง
วันเสาร์วันศุกร์วันอื่น ผมลืมวันเสาร์กับศุกร์เนี่ย
วันศุกร์หรือวันเสาร์
แม่นบ่
ก็จะกินอยู่ตัวสะบด
อืม
รูปน้องมาหน้าอยู่ หน้าห้องน้ำ รูปลิงแก้วตาดวงใจเอาไว้ในหน้าห้องน้ำมาจ้ะ
งาน
ก็มันเป็นก็มัน
มองแขนเก่ามันหลุดข้อยก็เลยเอามาแขนเนี่ยเคยได้ซื้อมาใส่อยู่แนวแขนมัน มันเป็นแบบเก่าของหน้าแล้วมันเลยหลุด
ลูกลิงกับแม่นอยู่ดอก
อืม
แต่แม่นแต่ลูกลิงคนก็เป็นลิง ใครกดสันดานหมามาคอมเมนต์ ลูกอีสันดานหมามาคอมเมนต์ให้ลูกกู กูไม่ได้เถียงนะกูไม่ได้เครียดนะ แต่กูเว้าคืนสุดๆคนทุกคนมันเป็นลิงอยู่แล้ว กูบอกให้ด่าและด่านะสองผัวเมียด่าโลด ด่าจนแผ่นดินปีน
มาหน้าบ่เคยด่าเจ้าเทียเนาะ
อย่ามาแตะลูกกูกูบอกแล้ว กูก็สิหยอดด่าสู้แบบนี้สู้ก็เจ็บคือเก่า ถ้ากูด่าแบบนี้ ถ้ากูบ่ด่าเลยมันก็บ่มีสีสัน
อืม
แซ่บบ่
จับ
แซ่บบ่
กินแล้วกุ้งบอกอิ่มแล้ว
รวมราคาเราอยู่บ่เฮ็ดแซ่บ
อืม มักหอยอ่ะ
ค่อยมักแม่ค้ามัน แม่ค้าเรางาม
ว่า เบิ่งกล้องเบิ่งมัน ครับจับ
ให้แบ่งน้อยเลยด้วยค่ะบุกิน
กินอย่างเดียว มันจะแรงน้อยมั้ง แซ่บปากแต่ว่า
เราจีดกันนอนโรงพยาบาลไง
อ๋อเป็นอย่าง
เราป่วยกับท่านหัน
โอ้
เราเลี้ยงหลานนะเราไปพักผ่อน อากาศร้อนนำ
ขอให้เราเข้าไป ก็เชื่อกลัวแล้วเนาะ เขาว่าถ้ากันนะเขาจำได้ ว่าเรานอกมันบอกก่อนจะจำได้ว่า บางที่เกิดจากโรคอ้วนนะเป็นได้เนี่ยความอ้วนนะ
เราเมื่อยเราไปพักผ่อนนะเลี้ยงหลานสองคนอากาศมันร้อนไป เราสู้ชีวิต ไปเท่าจีน
ธรรมดา คนเรา ไว้หายไว้เด้อ เนาะพี่น้องลาไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
ก่อนไหมครับ
สวัสดีค่ะ
คอยก็ยังเอาเลย